ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมได้เอาพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับ ปลูกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมศรีวัดระฆัง ส่วนผสมของข้าวสุกกล้วยครับปูน แล้วก็น้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งนะครับ แล้วผงดาวกระจาย แล้วก็น้ำปูนกินหมากนะครับ น้ำปูน้ำปูนกินหมากที่สีแดงๆนะครับ ผสมแล้วก็น้ำว่านเกสร แล้วก็ส่วนผสมอีกหลายอย่างครับ และผงพุทธคุณทั้งห้าของท่านนะครับ พระนี้ก็คือจะแตกต่างนะครับ ไม่เหมือนพระที่เคยเห็นนะครับ ก็มีส่วนผสมของดาวกระจายนะครับนะครับ วันนี้ผมจะเอาลงให้ดูสอง สอง สองบล็อกแม่พิมพ์นะครับนะครับสอง สองคือคนละคนละบล็อกแม่พิมพ์นะครับ คนละบล็อกแม่พิมพ์เห็นไหมครับ มีความแตกต่างนะครับตัวพระของท่านนะครับ พระโบราณเขามีแกะกันหลายบล็อกแม่พิมพ์ ไม่ใช่มีบล็อกแม่พิมพ์เดียวนะครับ ถึงบอกว่าอย่าชี้ตำหนินะครับ อย่าชี้ตำหนินะครับเห็นไหมครับ ดูตัวอย่างครับ ดูคล้ายๆกัน คล้ายๆกันครับ แต่คนละบล็อกแม่พิมพ์นะครับ ดูซุ้มเป็นหลักนะครับนะครับ ดูคล้ายๆกันนะครับนะครับ ดูคล้ายๆกันนะครับ ดูไว้นะครับ ดูฐานล่างด้วยนะครับนะครับ โอ้มีมดด้วยครับ มดนะครับ สวยครับนะครับ พระนี้ก็มีความสวยงามมากครับ มีความสวยงามมากครับนะครับ เป็นคลาสสิกมากครับนะครับ นี่คือเป็นพระที่มีราคาหาประเมินราคาไม่ได้ องค์นี้ก็ไม่ต่ำกว่าเป็นสิบล้านนะครับ เพราะว่าส่วนผสมแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะครับนะครับ คือเป็นพระเก่าโบราณนะครับนะครับ คือมีมวลสารไม่เหมือนกันนะครับ วิธีดูของเก่าโบราณนะครับนะครับ คือส่วนผสมก็มีข้าวสุกกล้วยนะครับ ปูนนะครับ แล้วก็น้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็น้ำปูนกินหมากสีแดงๆนะครับ น้ำปูนกินหมากนะครับ แล้วก็แร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ แล้วก็มีมีพวกว่านเกสรนะครับนะครับ แล้วผงพุทธคุณทั้งห้านะครับ แล้วน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับนะครับ ดูไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะสโคปให้ดูนะครับครับนี่คือความสวยของท่านนะครับนะครับ คือพิมพ์ของท่านมีหลายรูปแบบมากนะครับ นี่ผมจะเอา ผมก็จะเลือกพิมพ์ที่คล้ายๆกันนะครับ ถือบอกว่าพิมพ์ที่คล้ายๆกันที่ผมลงไว้ครับ ที่พระที่แพงสุดในโลกนะครับ พิมพ์ที่คล้ายกันนะครับ แต่ว่าดูซุ้มก็จะเล็กใหญ่ไม่เหมือนกันนะครับนะครับ แต่คนละบล็อกแม่พิมพ์ แต่ว่าเป็นเป็นคนแกะคนเดียวกันนะครับ คือจะได้ดูให้ดูออกว่าเป็นความแตกต่างไม่เหมือนกันนะครับ ความแตกต่างจะไม่เหมือนกันนะครับ ท่านจะได้รู้ว่าจะได้เข้าใจนะครับว่าพระเขาแกะหลายบล็อกแม่พิมพ์ พิมพ์เดียวกัน แต่แกะหลายบล็อกแม่พิมพ์แล้วจะไม่เหมือนกัน เหมือนเราเขียนหนังสือกอไก่ครับ พอเขียนตัวที่สองก็จะไม่เหมือนกันแล้วนะครับ ยิ่งนี่คือการมือใช้มือแกะแกะด้วยมือนะครับนะครับครับ จะมีคราบเก่าคราบเก่าที่ต้องมีครับคราบเหลืองๆคราบสีน้ำตาลพวกนี้นี่คือคราบเก่าออกน้ำเหลืองออกน้ำตาลน้ำตาลพวกนี้ก็คือจะเป็นน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งแล้วก็ น้ำปูนกินหมากสีแดงๆครับผสมนะครับเขามีส่วนคือเป็นส่วนผสมของพระอยู่แล้วครับเป็นหลักธรรมชาติแล้วก็ถ้าถ้าเขาตีเนื้อไม่เข้าไม่ไม่ดีครับคือตอนบดตอนตอนบดตอนนั้นนี่ไม่ดีนะครับคือบดแล้วตำแล้วก็ปั้นแล้วก็นวดแป้งไม่ ไม่ไม่ละเอียดก็จะมีการจับตัวเป็นก้อนแล้วก็เราเราก็จะเห็นนะครับด้วยหลักธรรมชาตินะครับเดี๋ยวเราจะเอาลงให้ดูถ้าสโคปเราจะเห็นของที่ที่มีความตกค้างให้เราเห็นนะครับนะครับอย่างปูนน้ำปูนกินหมากก็ต้องเห็นน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งก็ต้องเห็นนะครับถ้าเขาเขาไม่ละเอียดนะครับ แล้วก็มีมีผงดาวกระจายด้วยครับตรงนี้ครับสวยงามครับ นี่คือหลักธรรมชาตินะครับ อันนี้อีกองค์นะครับ เห็นไหมครับ คือคนละบล็อกแม่พิมพ์ใช่ไหมครับเห็นไหมครับเป็นภาพพิมพ์เดียวกันแต่คนละบล็อกแม่พิมพ์นะครับ นี่เรา ให้ดูสององค์เพิ่มจะได้ดูว่ามีความแตกต่างนะครับจะได้เป็นนะครับพระที่เขาหากันเขาหาเป็นพระสมเด็จครั้งที่ที่ ที่เป็นหลักธรรมชาติไม่ใช่บล็อกคนงานบล็อกไอโรงงานไม่ใช่พระที่ คือตรวจสอบออกมามัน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 ไม่เหมือนกับที่เขาบันทึกไว้นะครับนะครับนะครับ ออกมาต้องเป็นความเก่าต้องหลักธรรมชาตินะครับต้องเป็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาตินี่คือหลักธรรมชาตินะครับ ถ้าท่านไม่เข้าใจก็ท่านก็ไปหาพระเก่าโบราณที่อายุหลายๆร้อยปีเอามาเทียบเคียงครับมันจะไม่หนีกันครับไม่หนีกันนะครับนะครับอย่างพระที่สร้างแต่อยุธยานะครับก็มาก็คล้ายๆกันครับนะครับคือจะไม่พอเอาไปเทียบเคียงกับพระที่ที่เขาเล่นกันครับมันจะแบบคนละเรื่องนะครับคือพระเขายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยครับพระของแท้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลงของที่อยู่อยู่ในผิวโลกเราเนี่ย ในเปลือกโลกเราเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงหมดครับมีถ้าจะเป็นโลหะก็ต้องมีออกไซด์ออกมาถ้าเป็นปูนดินพวกนี้ก็ต้องมีแคลเซียมนะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับอะลากอไนต์แคลเซียมแคลไซต์นะครับ นะครับก็เป็นหลักธรรมชาตินะครับคือนี่คือ จากธรรมชาติแล้วต้องมีการ เปลี่ยนแปลงเหี่ยวหดทรุดตัวเซ็ตตัวเป็นหลักธรรมชาติเพราะว่าส่วนผสมมีน้ำนะครับน้ำแล้วก็ส่วนส่วนผสมที่มีการเสื่อมสภาพทั้งนั้นเลยนะครับนี่คือหลักธรรมชาติของพระเก่าโบราณนะครับนะครับ ถ้าถ้าแบบยัง ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นคือพระที่ยังไม่ได้กาลเวลาไม่มีนะครับคือนั่นคือกาลเวลายังไม่ได้นะครับคือเป็นพระที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่าพระสุรคังเขาสร้างกันตลอดต่อต่อมาครับก็คือสร้างแต่ยุคแรกยุคกลางยุคปลายนะครับคือตั้งแต่สองสามหกเจ็ดสอง สองสี่หนึ่งสี่นะครับแล้วก็สร้างกันตั้งแต่หลวงพ่อปู่แก้วนะครับปลุกเสกนะครับหลวงพ่อเงินปลุกเสกต่อไปสร้างกันไปเรื่อยๆนะครับก็ใช้บล็อกแม่พิมพ์ของวัดระฆังของที่เป็นผู้จารึกของวังหน้าสร้างต่อไปนะครับแล้วก็แล้วต่อไปก็จะเป็นเนื้อสวยเนื้อเนื้อเข้มข้นเนื้อสวยแล้วก็บล็อกแม่พิมพ์จะคมชัดนะครับนะครับ นะครับก็คือจะแตกต่างกันไปนะครับไม่เหมือนกันแล้วก็ใช้พุทธศิลป์เดียวกันสร้างกันต่อไปนะครับคือใช้พระสมเด็จระฆังเนี่ยคือใช้พุทธศิลป์ที่สวยคือยุคต่อไปในการที่ห้าต่อไปก็สร้างเป็นพุทธศิลป์ที่ตรงไหนที่เขาเลือกเอาที่ว่าสวยๆเขาเลือกออกไปก็สร้างกันเรื่อยไปนะครับนะครับทีนี้ การเปลี่ยนแปลงการเวลามันจะไม่เท่ากันอย่างนี้เขามีการเวลาไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับคราบเก่าๆโบราณมันอยู่ฝังอยู่ใต้เนื้อนะครับอยู่ใต้เนื้อแล้วพอเกิดแคลไซต์แคลเซียมทับถมหมดแล้วครับแล้ว ผงดาวกระจายนี้ในตำราบันทึกไว้อยู่แล้วครับโรยส่วนโรยก็โรยบางบางวาระบางคกก็ผสมในเนื้อเลยนะครับนะครับถ้าผสมในเนื้อส่วนมากจะเป็นปูนเป็นเนื้อดินสอพองนะครับดินสอพองที่ท่านได้นำมาจาก ปูนหินภูเขาดินสอพองที่มาจากลพบุรีที่ท่านนำได้นำมาจาก ที่ท่านไปเรียนรู้ศึกษาที่ กับครูบาอาจารย์ของหลวงตาแสงที่ลพบุรีนะครับที่นั่นจะมีปูนดินสอพองเยอะนะครับที่นั่นได้นำมาเอามาสร้างนะครับมีชุดหนึ่งครับเนื้อจะบางๆแล้วเปาะๆนะครับเปาะๆเนื้อแก่ ปูนนะครับผงพุทธคุณและผงพุทธคุณล้วนๆครับในเนื้อนั้นชุดนั้นก็คือจะผสมด้วย ผงเหลืองดาวกระจายนะครับเพื่อให้ความเกิดความเกาะเกาะให้ความแข็งนะครับเหมือนเราใส่หินเวลาเราผสมปูนนะครับนะครับคือหลักธรรมชาตินะครับ นี่องค์ครับนี่ครับจะไม่มีเหมือนกันนะครับ ของทุกอย่างถ้าเหมือนกันเป็นของโรงงานครับนะครับเป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้วครับ ทีนี้เราจะลงสโคปให้ดูนะครับ ครับนี่คือเป็น พระสมเด็จคลังนะครับที่ท่านเจ้าคุณปลุกเสกนะครับเป็นเนื้อข้าวสุกกล้วยนะครับน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งเกสรนะครับแล้วก็มีน้ำปูนกินหมากนะครับปูนสีปูนปูนปูนกินหมากสีแดงครับน้ำนะครับผสมแล้วก็ ผงพุทธคุณทั้งห้าครับปูนนะครับแล้วก็น้ำน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งนะครับแล้วก็ว่านเกสรและธาตุกายสิทธิ์นะครับดูครับ นี่คือหลักธรรมชาติดูไว้ครับ เหมือนอย่างนี้หมดแล้วครับถ้าของเก่าจะเป็นอย่างนี้เนื้อจะซุดลงไปครับเนื้อผ้าจะซุดลงไปนะครับจะซุดคือจะซุดการเหี่ยวการเซ็ตจะซุดลงไปแล้วจะเกิดคราบเก่าคราบเก่าเหลืองๆครับใบไหม้สีน้ำตาลนะครับนี่คือหลักธรรมชาตินะครับแล้วก็ซุ้มพระนะครับซุ้มพระก็จะม้วนนะครับม้วนนะครับเพราะสมัยก่อนเนื้อจะหนึกนุ่มครับนะครับม้วนเข้าไปข้างในครับเนี่ยเป็นหลักธรรมชาตินะครับ เนื้อจะสวยงามครับ องค์นี้ไม่มีเกศานะครับมีเกศาครับเป็นบล็อกเป็นบล็อกไว้พิมพ์เดียวกันนะครับนะครับแต่ว่าไม่ไม่มีเกศานะครับไม่มีเกศาถึงบอกว่าพระของท่านเห็นไหมครับเนี่ยครับผงดาวกระจายเป็นอย่างนี้นะครับอยู่อยู่ด้านล่างครับงอกออกมาครับไหมครับนะครับงอกออกมาครับนี่ครับมีหลักธรรมชาติครับนี่คือผงดาวกระจายนะครับ สวยไหมครับนี่คือตำราเขียนไว้จะมีผงดาวกระจายนะครับส่วนผสมนะครับนะครับนี่คือพระสุรคังเนื้อจะหนึบนุ่มสวยครับดูครับ เนื้อท่านจะสะอาดเนื้อจะสะอาดครับ พระสุรคังเนื้อไม่เลอะเทอะนะครับต้องสะอาดเพราะเป็นเนื้อเป็นเนื้อเป็นเป็นเนื้อยาครับสามารถเอามาฝนเป็นยาได้ครับนะครับนี่ครับทุกอย่างครับนี่ครับจะงอกออกมาแดงๆพวกนี้ครับเห็นไหมครับคือทุกอย่างเขาจะงอกมาในผิวครับนะครับแดงๆสวยครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่คือเป็นหลักธรรมชาติทำไมเขาไม่ไม่เกิดแคลเซียมแคลไซต์เหมือนผ้ายุคปลายเพราะปลายเขาเป็นปูนเปลือกหอยนะครับปูนเปลือกหอยนะครับจะแตกต่างกันนะครับนะครับ สวยงามครับก็คือคือส่วนผสมไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันคือที่เขาเล่นกันคือเล่นสมัยก่อนเขาเล่นยุคต้นครับยุคต้นผ้ายุคนี้ครับ ที่ท่านเจ้าคุณปลุกเสกนะครับเนี่ยยุคนี้ครับที่ท่านได้มีส่วนร่วมเป็นผู้สร้างนะครับนะครับ นี่ครับดูครับ สวยงามครับ เดี๋ยวที่ผงดาวกระจายนี่ไม่ใช่พลาสติกไม่ใช่โลหะไม่ไม่ใช่เรซินนะครับเขาเป็นผงแป้งนะครับพอเขาเสื่อมสภาพเสร็จนะครับเขาจะลอกออกมาเป็นสีขาวนะครับนะครับเนี่ยครับเขาจะเริ่มออกเป็นสีขาวนะครับเพราะเขาเป็นแคลไซต์ครับลอกมาเป็นเป็นแคลไซต์นะครับเป็นหลักธรรมชาติผมเคยลงให้ดูนะครับแล้วพระองค์นี้ก็ประกวดได้ที่หนึ่งนะครับได้คนที่หนึ่งนะครับองค์นี้ก็องค์นี้ไม่มีเกศาครับไม่มีเกศานะครับคือบอกว่าพระบางองค์มีเกศาบางองค์ไม่มีเกศาถึงบอกว่าอย่าไปชี้ตำหนิทุกอย่างไม่ไม่เหมือนกันมวลสารไม่เหมือนกันนะครับดูคุณเนื้อครับ แล้วพระแท้ๆครับดูครับ คราบเก่าโบราณมันจะอยู่ใต้เหนือ นะครับอยู่ใต้เหนือครับนะครับคราบเก่าโบราณจะอยู่ใต้เหนือข้างบนนี่คือแคลไซต์เป็นพระเป็นเนื้อใหม่ของพระคือแคลไซต์แคลเซียมตกผลึกนะครับคือเนื้อพระต้องอยู่ด้านล่างไอเนื้อพระอยู่ด้านล่างแล้วก็พวกคราบคราบเก่าจะอยู่ด้านล่างนะครับนะครับแล้วเข้ามางอกขึ้นมาก็จะมีดันพวก เม็ดสีของของของพวกปูนเปลือกหอยขึ้นมาด้วยนะครับปูนเปลือกหอยเพราะพระนี่ผสมปูนผสมปูนผสมข้าวสุกนะครับนะครับมีปูนเปลือกหอยปูนไทยและปูนดินหินภูเขาพวกเกิดจากที่ที่ส่วนผสมของไอ้ผงทุนทั้งห้าผงชอล์กขาวท่านนะครับนะครับแต่ถ้าอย่างนี้ก็จะมีถ้าเม็ดสีอย่างนี้ก็จะเป็นพวกอ่าไอเป็นพวกปูนเปลือกหอยนะครับถ้าอีกลักษณะนี้คือปูนเปลือกหอยนะครับปูนเปลือกหอยถ้าเราสโคปเราจะรู้ทันทีครับนะครับปูนเม็ดสีปูนเปลือกหอยขึ้นมาด้วยนะครับเห็นไหมครับคราบอยู่ด้านในครับนะครับคราบนี้จะอยู่ด้านในคราบจะอยู่ด้านในหมดนะครับคราบเก่าอยู่ด้านในคือแคลไซต์จะทับถมไปหมดนะครับนี่คือเป็นหลักธรรมชาติของพระโบราณถ้าท่านสโคปขึ้นมาคราบคราบคราบเก่าอยู่อยู่ด้านบนคือผิดแล้วครับผิดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราแบบเนี้ยเราเราเห็นด้วยตาเราโน้อยู่ด้านบนนะครับพอเราสโคปปุ๊บนะครับเนี่ยครับเขาจะมีแคลไซต์เคลือบเคลือบหมดแล้วครับนะครับเนี่ยพวกขาวๆพวกนี้คือแคลไซต์เคลือบเคลือบคราบเก่าหมดเลยครับแล้วก็จะมีเป็นมัดๆเป็นก้อนๆครับเป็นมัดๆเป็นก้อนๆหมดเลยครับเพราะเนื้อเขาจะมีการเหี่ยวหดเซ็ตตัวแล้วคราบเก่าๆนี่อยู่ใต้ผิวนะครับอยู่ใต้ผิวนะครับเห็นไหมครับขาวๆพวกนี้อยู่ด้านบนนะครับคือพวกนี้เป็นคราบแคลไซต์ใหม่นะครับแคลไซต์ใหม่แคลไซต์เก่าตกผลึกนะครับนี่คือเป็นหลักธรรมชาตินะครับ นะครับ คือเราดูอย่างเงี้ยดูด้วยตาอย่างเงี้ยนึกว่านึกว่าเขาเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผิวพวกนี้เปลี่ยนแปลงหมดนะครับเราต้องสโคปเข้าไปครับเราจะเห็นคราบปูนคราบแคลไซต์ตกผนึกบนบนคราบสีน้ำตาลเห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยเราสโคปเราเห็นหมดเลยครับนี่ครับเนี่ยคราบสีน้ำตาลก็ไม่ไหม้ไม่ไหม้อยู่อยู่อยู่ข้างล่างนี่นี่นี่ปูนคราบปูนใหม่คือคราบแคลไซต์ใหม่อยู่ด้านบนนะคือเกิดใหม่คืองอกคือการเวลาก็มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีหกสิบปีนะครับแต่ที่คราบไม่ไหม้สีน้ำตาลคราบเก่าเขาอยู่ด้านล่างใต้ผิวนะครับนี่เป็นลักษณะธรรมชาตินะครับถ้าเราไม่สโคปเราก็นึกว่านึกว่าสีนี้มันอยู่ด้านบนนะครับเห็นไหมครับเราก็นึกว่าอยู่ด้านบนเห็นไหมครับนะครับ คือถ้าเราเรามีมีกล้องเราก็ตอบโจทย์ไม่ได้นะครับถ้ามีกล้องเราก็จะรู้นะครับนี่ครับนี่ครับดูเนื้อจะหนึกนุ่มนะครับเห็นไหมครับเขาโรยผสมในเนื้อผ้ามาเลยนะครับดูครับเห็นไหมครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับสวยงามไหมครับนี่ครับดูไว้ครับ พระสุรคังนี้จะเนื้อหนึกนุ่มเนื้อสวยนะครับแล้วเกิดแคลเซียมแคลไซต์ตกผลึกแล้วทุกอย่างมีส่วนผสมหมดนะครับดูครับสวยงามครับดูครับเนื้อจะฉ่ำนะครับทุกอย่างฉ่ำหมดเลยครับดูครับ เนี่ยฉ่ำนะครับ สวยงามทุกอย่างครับนี่ครับ นี่คือเป็นหลักธรรมชาติของพระสมเด็จระฆังนะครับเราจะมีทำไมมีคราบออกสีเหลืองๆมีคราบออกแบบนี้ครับไม่ใช่เศษพระกำแพงนะครับนี่คือน้ำปูนกินหมากนะครับน้ำน้ำ น้ำปูนกินหมากคือรู้ไหมครับน้ำน้ำปูนกินหมากคือสีแดงๆเขาใส่กระมังไว้เลยครับคือส่วนผสมนะครับนี่ครับแล้วก็บังเอิญเขาตีเขาตีเนื้อพระไม่ตีน้ำปูนกินหมากตีน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งไม่เข้านะครับเมื่อคือจุดไหนที่ตีไม่เข้ากันเขาก็จะ เจอเรามีกล้องสโคปพันหกร้อยเอ็กซ์เดี๋ยวเราจะสโคปไปเห็นนะครับเห็นไหมครับคือน้ำน้ำปูกินหมากสีแดงๆเนี่ยเขาก็จะจับตัวเป็นก้อนอยู่นะครับจับตัวเป็นก้อนครับเขาไม่ใช่เลยพวกเศษพระกำแพงนะครับพวกนี้น้ำปูกินหมากนะครับเห็นไหมครับเนี่ยรู้ไหมปูกินหมากที่เขากินก็จะมีปูนสีแดงๆนะครับใส่กับ ทากับใบใบใบพลูนะครับนี่ครับแล้วก็มาตีเป็นน้ำนะครับเป็นน้ำด่างนะครับเป็นน้ำด่างนะครับคือมีส่วนผสมนะครับนี่ครับนี่คือนี่ครับคือหลักธรรมชาติครับต้องมีครับคือถ้าเรามีกล้องสโคปเราจะเห็นทุกอย่างเห็นหมดนะครับเห็นไหม ถ้าเราไม่เราไม่สโคปเราก็ไม่เห็นของพวกนี้นะครับนะครับบางคนไม่ไม่มีกล้องแบบนี้ไปเอาใช้กล้อง สิบเอ็กซ์ ส่องเข้าไปเนื้อเศษผ้ากำแพงนะครับคนละเรื่องไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับเห็นไหมครับไม่ใช่เศษผ้ากำแพงนะครับนี่ปูนกินหมากครับปูนกินหมากนะครับนี่ปูนกินหมากนะปูนกินหมากนะครับจะได้เข้าใจครับนี่ครับนี่คือความเก่าเนื้อผ้านี่เนื้อผ้านะครับเนื้อผ้าจะคราบเก่าเหลืองๆนะครับดูครับ พอสโคปแล้วก็จะเห็นพวกการเปลี่ยนแปลงของกาลเวลานะครับเห็นไหมครับ หลักหลักธรรมชาตินะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่คือพระที่มีมีราคามากกว่าสิบล้านนะครับนะครับถ้ามีเกศาก็มากมากต่ำมากกว่ายี่สิบล้านนะครับนะครับเขาประเมินกันนะครับแต่ที่นี่ที่เรานี่ก็คือเป็นพระที่ ถ้าใครอยากดูก็มาดูที่บ้านหอศิลป์ต่อไปก็ต่อยอดเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ มาเรียนรู้ศึกษาได้ครับ หรือใครอยากได้มีบุญวาสนามาร่วมสร้างเราเราก็จะแบ่งให้ครับ มาแบ่งให้ครับ คือสร้างเป็นจุดๆให้เราครับนะครับ ไม่ต้องเยอะแล้วครับ ให้ดูดีครับ เราก็จะให้ครับ เพราะแต่ให้องค์ที่ที่องค์ไหนที่ที่มีสององค์นะครับ ถ้ามีองค์เดียวเราให้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับนะครับ เพราะที่นี่ไม่มีการซื้อขาย แต่ถ้าท่านมาร่วมซื้อสร้างอุปกรณ์จำนวนนะครับนะครับ ให้ดูดีครับ ท่านจะได้ไปดูครับ ดูครับ สวยงามมากครับ เห็นไหมครับ พอเขาเสื่อมสภาพไปแล้วครับ เนี่ยเขาเสื่อมสภาพเขาจะเป็นเขาจะเป็นแคลไซต์แบบนี้ครับ เนี่ยเนี่ยจากเหลืองๆนี้ครับ จากเหลืองๆผงดาวกระจายของท่านนี่ครับ ถ้าเสื่อมสภาพไปก็จะเป็นสีแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เขาปฏิหารมากนะครับ มีการปฏิหารนะครับ เห็นไหมครับ พอพวกจุดเหลืองๆพวกนี้ครับ เนี่ย พวกเหลืองๆเนี่ย เวลาเขาเสื่อมสภาพเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นหลักธรรมชาตินะครับ เป็นหลักธรรมชาติ คือเขาเขาเขามีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะครับ นะครับ ดูครับ มวลสารเยอะครับ บาง คือ อ่า องค์นี้ไม่มี ไม่มี ไม่ ไม่มีอันนี้ครับ ไม่มีเกศาครับ บางองค์องค์มีเกศาที่บอกเกศานี่หายากที่สุดนะครับ ไม่ใช่มีน้อย ไม่ใช่มี โอ้โห นี่ครับ มี อันนี้มีผงดาวกระจายเยอะครับ ดูครับ สวยไหมครับ นี่คือผงดาวกระจาย แล้วมี มีอันนี้ด้วยครับ มีปูนน้ำปูนกินหมากครับ จับตัวเป็นก้อนครับ เห็นไหมครับ นี่คือน้ำปูนกินหมากนะครับ ดูไว้ครับ เนี่ย ไม่ใช่เศษพระกำแพงนะครับ บางคนเอากล้อง สิบ เอ็กซ์ สองเข้าไปนรวบเป็นเศษพระกำแพง น้ำปูนกินหมากนะครับ ถ้าไม่เชื่อไปถามคนที่เขาสร้างพระนะครับ คนสร้างพระที่ตั้งใจสร้างพระนะครับ อย่าไปถามพวกโรงงานสร้างพระ พระลอกแบบนะครับ เขาจะไม่ใส่ครับ แต่ถ้าพระเป็นพระที่เขาสร้างเขาจะมีน้ำปูนกินหมากประสานนะครับ เพื่อประสานนะครับ ดูครับ ดูครับ สวยไหมครับ ดูครับ มีผงดาวกระจายครับ น้ำปูกินหมาก กล้วย กล้วยที่งอมๆสุกๆนะครับ ข้าวสุกนะครับ เอามานึ่ง แล้วก็มาตำบดนะครับ แล้วก็มี มีน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้ง น้ำปูกินหมาก ว่านเกสรนะครับ ใส่เข้าไป ผงพุทธคุณ แร่ธาตุกายสิทธิ์ของท่านนะครับ ดินศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับ นั่นคือพระโบราณนะครับ นะครับ แล้วก็มี แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพวกของที่ท่านใส่ไป มีจีวร มีพวก อ่า พวกที่จะใส่ไปผงธูปผงอะไรที่ใส่เข้าไปครับ นั่นคือส่วนส่วนส่วนที่หลังครับ แต่ของหลักหลักก็คือมี มีกล้วยข้าวสุกนะครับ นั่นคือหลักกับปูนนะครับ น้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งนะครับ ในผงพุทธคุณพวกนี้ก็ใส่ที่คือใส่ คือ คือมันไม่รู้ว่าจะใส่บางบางบางองค์เขาก็มีอะไรมีแหละมีแต่งเติมเข้ามาหลายๆอย่างครับ เราก็ไม่รู้นะครับ แต่คือหลักก็คือมีข้าวสุกกล้วยนะครับ น้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งว่านเกสร ผงพุทธคุณทั้งห้านะครับ แล้วก็ เนี่ยน้ำปูนกินหมากนะครับนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ เวลาเก่ามาจะเป็นอย่างนี้ครับนี่คือหลักธรรมชาตินี่ครับ ดูไว้ครับ ถ้าคนไม่เคยเห็นนะจะได้ดูครับ ถ้าท่านอยากเป็นเจ้าของท่านรีบเลยครับ มีไม่กี่องค์นะครับ จะแบ่งให้ครับ แบ่งให้นะครับ นี่คือด้านหลังครับดูกันด้านหลังครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เย็นเจี๊ยบเลย
เย็นเจี๊ยบเลยไป ไปค่ะไปนั่งตรงโน้น
นั่ง
ไม่เดี๋ยว
อันนี้
เดี๋ยวน้ำจะได้เห็นชัดไง
นี่แขก วี พี มาครับ ดูสวยไหมดูเนี่ยองค์หลายล้านอย่างเงี้ย ก็จะมีของแบบแปลกอยู่ในนั้นนะ นี่คือเป็นของที่มีมีราคาประเมินไม่ได้ นะครับ สวยงามมาก ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ